ยัง สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่นีพาแวะที่อำเภอโนนแดงก่อนนะคะที่จะไปอำเภอบ้าน วันนี้พาแวะมาเยี่ยมที่นานะคะ ที่นา6ไร่นะคะบ้านหนองบัวนะคะ อยู่ที่ อำเภอโนนแดงค่ะจังหวัดนครราชสีมาเป็นที่นา6ไร่นะคะ บอกเลยนะคะว่าที่ดินแปลงนี้นะคะเหมาะที่จะทำการเกษตรโดยเฉพาะเลยนะคะทางเข้าที่ดินของเราแปลงนี้นะคะก็จะห่างจากหมู่บ้านนะคะเพียงประมาณ500เมตรนะคะเส้นทางที่เราเข้ามาก็จะเป็นลักษณะถนนเลียบคลองนะคะเป็นทางหิน เป็นทางหินลูกรังนะคะรถยนต์ก็สามารถที่จะขับเข้ามาถึงที่ดินแปลงนี้ได้นะคะ รถยนต์ก็สามารถขับสวนทางกันได้นะคะทางที่เราเข้ามาก็คือทางบ้านบัวนะคะ ขับรถเข้ามานะคะถึงที่ดินแปลงนี้นะคะก็ ประมาณ500เมตรนะคะฝั่งตรงข้ามก็จะมีคลองน้ำนะคะ คลองน้ำเลียบคลองนะคะซึ่งอยู่ ใกล้ๆกับที่ดินของเรานะคะ ค่ะก็ไม่แห้งแล้งนะคะที่ดินที่อยู่ตรงข้ามของเราก็ จะมี คลองค่ะคลองเลียบคลองอยู่ตรงข้ามหน้าที่ดินของเรานะคะ เดี๋ยวเราไปชมแปลงที่ดินกันเลยนะคะ ที่ดินของเรานะคะคือแปลงนี้นะคะ6ไร่6ไร่พอดีนะคะ ลักษณะที่ดินก็จะเป็นที่นานะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเก็บเกี่ยวข้าวนะคะ มองดูอาจจะดูแห้งแล้งนิดนึงนะคะ ก็จะมีตอข้าวที่เพิ่งเก็บเกี่ยวไปนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะก็จะปลูกข้าวนะคะทำนาได้ข้าวทุกปีนะคะ ผลผลิตก็ เจ้าของที่นะคะก็กระซิบมานะคะ ก็ได้ประมาณหลายสิบกระสอบเลยนะคะ ประมาณ 50-60 กระสอบเลยนะคะ ก็ ไม่รู้จริงหรือเปล่าพี่นีก็ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ หน้ากว้างที่ดินนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ25 เมตรนะคะ ไม่ใช่ทั้งหมดนะคะที่เห็นคือ พี่กับน้องนะคะ ทำนาด้วยกันนะคะ อาจจะมองดูว่าเป็นผืนเดียวแปลงเดียวแต่หน้ากว้างนะคะ ก็จะเริ่มจากคันนาฝั่งด้านโน้นนะคะ จนมาถึง ตรงต้นดอกรักนะคะ หน้ากว้างที่ดินก็จะเป็นแนวยาวสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ อีกหนึ่งแปลงนะคะที่พี่นีอยากแนะนำสำหรับ คนที่อยากทำไร่ทำนาทำเกษตร เหมาะที่จะทำการเกษตรนะคะ ที่เดินทางสะดวกไม่เปี่ยวมากนะคะ อีกเส้นทางหนึ่งก็ยังสามารถที่จะไปได้อีกหลาย ๆ หมู่บ้านเลยนะคะ หน้าที่ดินของเราก็ ยังไม่มีน้ำยังไม่มีไฟผ่านหน้าที่ดินนะคะ เพราะที่ดินของเราก็ เป็นที่ทำการเกษตร แต่การเดินทางมีถนนตัดผ่านนะคะ สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ บรรยากาศก็ดีนะคะ โล่งโปร่งเดินทางสะดวกสบาย นะคะ ดินดีค่ะ ปลูกอะไรก็ได้นะคะ อีกหนึ่งแปลงนะคะ ยังไงพี่นีก็ ฝากอีกหนึ่งแปลงนะคะ ค่ะ